เอาล่ะสวัสดีครับทุกท่านมาพบกับโอ๊ตอีกเช่นเคยนะครับ หลายท่านน่าจะได้เห็นคลิปนะครับ เปิดตัวกล้องรุ่นใหม่นะครับ ZV-E10 กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆท่านก็ตอนนี้ก็น่าจะได้รับน้อง ZV-E10 มาเป็นของตัวเองแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะจัดดีหรือไม่จัดดีเนี่ยวันนี้ผมมี 5 ฟังก์ชันเด็ดนะครับที่เป็นไฮไลท์ของน้อง ZV-E10 มาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับติดตาม Subscribe ให้กับ Channel Sony Thai ด้วยนะครับไปดูกัน เอาล่ะมาดูฟังก์ชันที่น่าสนใจตัวแรกกันเลยครับ Product Showcase Product Showcase เนี่ยเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สร้างชื่อมากๆให้กับ ZV Series ทั้ง 2 รุ่นเลยนะฮะ การใช้งานก็แสนจะง่ายดายมากๆ แค่กดปุ่มเดียวนะฮะที่ตัวกล้องด้านหลังเนี่ยที่เป็นไอคอนรูปคนตำแหน่งปุ่มถังขยะเนี่ยก็ใช้งานฟังก์ชันนี้ได้อย่างง่ายดายเลยครับ ให้สังเกตว่าระบบนี้เวลาเปิดนี่ก็จะเป็น on นะ กดอีกรอบนึงก็จะเป็น off นะครับ ปิดเปิดปิดเปิดได้นะ ก็ใช้งานง่ายครับ กดปุ่มเดียวนะครับ นอกจากระบบโฟกัสเนี่ยที่มันไวมากๆและฉลาดแล้วด้วยเนี่ยนะฮะ การทำงานของมันก็จะช่วยเอื้ออำนวยให้กับนักรีวิวสินค้าเอามากๆครับ คนที่รีวิวเนี่ยไม่ต้องเอามือปิดหน้าปิดตาอีกต่อไป หรือปิดด้านหลังสินค้าของตัวเองนะฮะ ยิ้มหวานๆสู้กล้องได้เลยนะฮะ <laughs> สินค้าเล็กขนาดไหนเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ดูปลั๊กหูฟังที่ผมรีวิวเนี่ยมันเยี่ยมยอดมากๆนะ มันเล็กมากนะ ผมก็ยิ้มใส่กล้องได้ด้วยนะครับ ก็ง่ายๆครับ กับการใช้ Product Showcase นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ หลายๆ คนชอบนะครับ ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วนะ รุ่นนี้ยังมีนะครับ ZV-E10 นะครับ ลองดูได้นะครับ นี่รีวิวน้ำหอมไม่ต้องปิดหน้าตัวเองแล้วนะฮะ น้ำหอมก็จะหมดอยู่แล้วเพิ่งมารีวิวนะฮะเอาฝากไว้ด้วยนะครับ Product Showcase เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปดูตัวที่ 2 ฟังก์ชันต่อไปครับ Bokeh Switch ถ่าย bokeh สวยๆ ให้เป็นเรื่องง่ายเพียงปุ่มเดียว ฟังก์ชัน Bokeh Switch ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สร้างชื่อให้กับ ZV Series เหมือนกันนะฮะ การใช้งานก็ไม่ยากเลยนะฮะ กดเพียงแค่ปุ่มเดียวบนตัวกล้องนะ ระบบนี้จะทำงานให้เลย ให้ดูที่หน้าจอของเรานะครับ มันจะมีสถานะบอกว่าตอนนี้เนี่ยใช้โหมด bokeh อยู่ก็จะขึ้นคำว่า defocus นะครับ แต่ถ้ากดอีกรอบนึงเนี่ยก็จะเป็น clear นะครับ clear นี่คือก็จะเป็นแบบชัดลึกนั่นเองนะครับ ก็ให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยกดสับสลับไปสลับมาถ้าจะใช้โหมด bokeh ก็กด defocus แค่นั้นเองครับ หรือว่ากดปุ่มไปหนึ่งทีให้ขึ้น defocus มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ง่ายมากนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับมือใหม่ที่ชอบถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอและอยากได้ภาพ bokeh สวยๆนะ กดปุ่มเดียวเนี่ยทำงานได้แล้วนะ ง่ายมากๆครับ และยิ่งใช้เลนส์ที่ละลายหลังสวยๆ ค่า f กว้างๆนะ โอ้โห ยิ่งจะทำให้ฟังก์ชันนี้น่าสนใจเข้าไปอีกนะครับ นี่ใช้เลนส์50 มิล f 1.8 นี่ถ่ายวิดีโอแล้วก็กด bokeh mode นะฮะ หรือ bokeh switch นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็เลยน่าสนใจมากๆครับ กับคนที่ใช้กล้อง ZV Series นะครับ มาดูกันต่อเลยครับ Focus Tracking ครับหรือโฟกัสติดตามนะฮะ นี่ก็เป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับของกล้องโซนี่ที่มีมาอย่างยาวนานแล้วนะตอนนี้นะครับเรื่องของระบบโฟกัสที่ไว้ใจได้เร็วเกาะจิก นะครับแล้วก็โอ้โหโฟกัสได้อย่างต่อเนื่องแม่นยำมากๆนะครับการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับกับกล้องรุ่นนี้นะครับเปิดกล้องมาระบบนี้มันทำงานให้เป็น Active อัตโนมัตินะครับเกาะจิกใบหน้าและดวงตาเนี่ยโอ้โหแม่นยำมากๆครับทำให้การใช้งานสำหรับมือใหม่เนี่ยง่ายมากๆครับก็คือถ้าใครอยากจะต้องการโฟกัสด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถใช้ระบบของ Touch Screen หน้าจอได้นะ Touch Tracking นั่นเองนะฮะกดจิ้มไปที่หน้าจอนี่ผมให้หลานผมจิ้มให้นะฮะแล้วผมถ่ายนะครับเด็กยังใช้งานได้เลยครับนะฮะนี่เกาะจิกดวงตาเลยนะครับมันก็ทำให้การใช้งานมันง่ายขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ง่ายมากๆเลยหรือจะเป็นพวกภาพนิ่งหรือวิดีโอเนี่ยอยากให้ส่วนไหนชัดก็แตะไปที่หน้าจอแค่นั้นเองครับ นะครับถ้ามันลึกกว่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับความ smooth ในเรื่องของการ shift focus ได้นะครับอยากจะให้ smooth หรือว่าอยากจะให้เร็วยังไงก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ก็เลยได้รับความนิยมมากๆนะครับใส่เข้ามาในกล้องโซนี่เกือบทุกรุ่นนะครับรวมถึงรุ่นนี้ด้วยนะ ZV-E10 นะครับมันก็ทำให้ทุกคนใช้งานกล้องได้ง่ายขึ้นครับ มาต่อกันเลยครับอย่าแผ่วครับ Soft Skin Effect โหมดหน้าเนียนครับในโหมดวิดีโอ นี่คือวิวัฒนาการใหม่ของกล้องโซนี่นะครับที่มีตั้งแต่รุ่น ZV-1 แล้วนะที่สามารถปรับ Soft Skin Effect นะครับฟังก์ชันในตำนานที่อยู่ในกล้องโซนี่เนี่ยอยู่ในโหมดของวิดีโอได้ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยยังทำได้แค่แบรนด์เดียวเท่านั้นนะฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยก็ปรับเรื่องของ Soft Skin ใบหน้าครับให้มีความนุ่มนวลนะครับแต่ว่ายังคงความ realistic ยังคงความสมจริงอยู่นะครับใครที่มีแผลเป็นลึกๆก็ยังเห็นอยู่นะแต่ว่าก็อาจจะเนียนขึ้นเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะมี3ระดับให้ปรับนะครับในการใช้งานก็คือมี low medium แล้วก็ high นะครับก็สามารถที่จะเลือกปรับตามสภาพใบหน้าของตัวท่านเองได้เลยนะแค่กดเลือกนะครับแล้วก็ดูว่าเราชอบอันไหนนะครับ ก็ง่ายครับสำหรับโหมดของวิดีโอเนี่ยบางท่านเนี่ยมีการทำออนไลน์นะครับหรือว่าการอัดคลิปวิดีโอไม่ต้องไปแต่งภาพทีหลังนะครับในกล้องเนี่ยแต่งให้เลยนะครับทำให้สาวๆหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะครับก็ค่อนข้างที่จะชอบฟังก์ชันตัวนี้นะครับแล้วก็ skin tone ของกล้อง ZV-E10 ก็คือจะใช้ skin tone แบบเดียวกับ ZV-1 นะครับก็ทำให้สาวๆเนี่ยเป็นสาว healthy มากยิ่งขึ้นนะครับฟังก์ชันนี้ก็ทำให้สาวๆชอบมากนะครับและยิ่งปรับ skin tone ได้ด้วยเนี่ยโอ้โห ก็นี่อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีมาตั้งแต่ ZV-1 แล้วครับใน ZV-E10 ก็ยังมีอยู่นะครับยังไงก็ฝากสาวๆใช้ด้วยนะฮะ ใครใช้แล้วก็ฝากคอมเมนต์แล้วส่งคลิปมาให้ดูบ้างนะครับ <laughs> เอาล่ะมาถึงฟังก์ชันสุดท้ายครับ USB Streaming ครับ เปลี่ยนกล้องของเราให้เป็นเว็บแคม นะครับ USB Streaming เนี่ยในกล้องรุ่น ZV-E10 ก็ประจำการอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์นะ มีมาให้ตั้งแต่แกะกล่องสินค้าแล้วครับ มาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ เพียงแค่ต่อสาย USB เส้นเดียวเท่านั้นครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่ช่อง USB-C นะครับ แล้วก็ ฝั่ง USB ก็เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ ถ้าคอมพิวเตอร์สามารถจ่ายไฟได้เนี่ย ก็สามารถเลี้ยงไฟได้ตลอดในการทำ live stream เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เข้าโหมดถ่ายภาพปกติครับ ปรับเป็นโหมดของวิดีโอนะครับ ใช้ในโหมดของวิดีโอเท่านั้นนะครับ แล้วก็เข้าโหมด USB Streaming ครับ เปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันก็ทำงานเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันที่มีอยู่ในกล้องเท่านั้นนะครับ ใช้เรื่องของ Product Showcase Bokeh Sweep อะไรได้หมด ฟังก์ชันหน้าเนียนใช้ได้หมดเลยครับ แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะ Zoom Google Meet หรือว่า OBS เนี่ย แค่เข้าไปเลือกอุปกรณ์ครับ ตัว ZV-E10 ก็ขึ้นมาให้เราเลือกแล้วนะครับ ความละเอียดของ USB Streaming เนี่ย มีความละเอียดอยู่ที่ 720 ครับ 720p เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ basic แล้วก็เป็นมาตรฐานที่ทุกแพลตฟอร์มใช้งานกันด้วยนะครับ ก็ถือว่ามาทั้งภาพและเสียงก็มานะครับ ก็สามารถเลือกไมค์ที่เป็นไมโครโฟนของ ZV-E10 ได้นะครับ เสียงแจ่มอยู่แล้วนะครับ ภาพก็สวยเสียงก็แจ่มก็ทำให้การประชุมสัมมนาอะไรต่างๆ เนี่ย ช่วง work from home ก็ทำได้ง่าย รวมถึงใครที่ชอบเกมสตรีมมิ่งอย่างผม ผมก็ไลฟ์เกมสตรีมมิ่งเนี่ย โดยใช้กล้อง ZV-E10 นะครับ เล่นเกมให้เพื่อนดูได้ครับ แล้วก็มีภาพสวยๆนะครับ เป็น reaction ของเรานะฮะ เป็นไงครับ นี่ดึงมา 5 ฟังก์ชันที่เป็นตัวทีเด็ดของกล้อง ZV-E10 เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Product Showcase Bokeh Switch Focus Tracking รวมถึง Soft Skin Effect และก็ USB Streaming ครับ นี่ก็มีอีกเยอะนะครับ อันนี้มีอีกเยอะนี่คือคัดสรรมาให้ 5 ฟังก์ชันหลักๆ ที่น่าจะตอบโจทย์กับสาย Content Creator ในยุคปัจจุบันนี้มากๆครับ ฝากติดตามชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Sony Digital Camera Thailand นะครับ แล้วก็ Channel ของ Sony Thai ด้วยนะครับ
และสำหรับท่านใดที่ซื้อสินค้าไปแล้วนะ อย่าลืมลงทะเบียน My Sony ด้วยนะครับ ได้สิทธิพิเศษอีกเพียบไม่ว่าจะเพิ่มประกันนะครับ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทาง Sony นะฮะ
และท่านใดที่สนใจสินค้าตัวไหนของ Sony สามารถเข้าไปได้นะครับใน store.sony.co.th ได้เลยนะครับ ไปเลือกชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวมีคอนเทนต์จาก ZV-E10 ออกมาอีกเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเคมปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณน้องคมนะครับ ก็ทยอยทำออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ